ตอนนี้เราก็มาอยู่แถวๆถนนราชดำเนินกลางนะครับ มันเป็นถนนที่เขาเรียกว่าเป็นเส้นทางแห่งประวัติศาสตร์นะครับ คือถนนเนี้ยสร้างมาตั้งแต่สมัยร.5 ซึ่งพระองค์มีความคิดที่จะทำให้ประเทศของเราเป็น civilization เทียบเท่าฝรั่งครับ คือสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจว่าจะสร้างถนนมาเพื่อให้รถวิ่งผ่านแล้วครับหลบรถก่อนครับ คือสมัยก่อนนะครับถนนเส้นนี้วิ่งตัดผ่าน
เดี๋ยว
คือถนนเส้นนี้จะ ตัดผ่านนะครับเพื่อทำให้ ประเทศมีความเป็น civilization ซึ่งสมัยก่อนพระองค์ก็ทรงรู้ดีว่าประเทศไทยก็มีรถน้อยไม่ค่อยขับรถกัน แต่เหตุผลในการสร้างก็คืออย่างนี้แหละครับ ทำให้ฝรั่งมองว่าประเทศสยามเรามีอารยะเหนือ ไม่ใช่แปลว่าเหนือมีอารยะแบบว่า เท่าเทียมกับประเทศทางตะวันตกครับทำให้ ตะวันตกอะดูถูก ประเทศสยามน้อยลง ครับ ซึ่งสมัยก่อนลองถ่ายไปตรงนู้นครับ ซึ่งสมัยก่อนตอนที่พระองค์สร้างครับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย รถก็มีวิ่งประมาณ สัก ถนนหนึ่งไม่เกิน10 คันนะครับ รีตรงนี้จะตายไหมเนี่ย ให้ผมพูดอะไรต่อครับ
เอาต่อเลย
ส่วนอนุสาวรีย์นี้นะครับเพิ่งจะมาสร้างขึ้นในสมัยหลัง วันที่ 24 มิถุนายนพุทธศักราช 2475 ครับเป็นอนุสาวรีย์แรกที่เป็นการ สร้างขึ้นเพื่อ เชิดชูบุคคลธรรมดาที่สร้างประชาธิปไตยให้กับเราสังเกตได้อย่างโฟมไปที่พานครับพานแล้วก็จะเห็นพานนี่นะครับ ซึ่งแสดงถึงการที่ประเทศ ในราชอาณาจักรสยามได้ มีรัฐธรรมนูญขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่คณะราษฎรเราได้สร้างขึ้นมาเพื่อทำให้ประเทศเรามีประชาธิปไตยครั้งแรกนะครับ จะเอาอะไรอีกครับ
จบยังพอยังนะปิดรายการ
วันนี้ผมก็ ขอปิดรายการเพียงเท่านี้ครับแล้วสัปดาห์หน้าก็เดี๋ยวเราก็มาพบกันต่อถ้าใครอยากติดต่อทำรายการดูตามที่อยู่ข้างล่างนี้ครับ ขอบคุณครับ